สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับวันนี้มารีวิวเจ้าบาวธาตุแสงนะครับอ่ะซานต้าแองเจิลนะครับเป็นสายพลังนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของพลังโจมตีกายนะครับพลังโจมตีกายเนี่ย อ่าเวลร้อยสี่สิบสี่แสนสี่นะครับ อ่ะพลังชีวิตสามล้านเก้านะอัตราความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตีถือว่าช้านะครับความเร็วโจมตีเนี่ยเก้าสิบแปดนะความเร็วในการเคลื่อนที่ห้าสิบแปดนะครับระยะโจมตีสองร้อยสามสิบ อ่ะ อัตราการใช้ skill ยี่สิบนะครับ อัตราหลบ skill เนี่ยยี่สิบเหมือนกันนะครับ ต้าน skill สามสิบนะหลบหลีกยี่สิบอ่ะโอเค ในส่วนของระยะสร้าง Ranger นะครับสิบเจ็ดวินะครับอ่ะถ้าเป็น max ก็หักครึ่งนะก็เหลือ แปดจุดห้า นะครับ ในส่วนของแร่เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ อยู่นะ ในส่วนของ skill นะครับ อันนี้ก็เป็น buff หน้าป้อมนะครับอ่ะอันนี้เพิ่มทักษะด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับ buff ให้พวกพวกนะอ่ะของทีมตัวเองนะครับ ตัวนี้เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตราหลบทักษะแล้วก็หลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วินะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน อ่า cooldown เก้า วิหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ อ่า skill สองนะครับ อันนี้ สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรูนะครับ อันนี้ อ่า stun ทะลุอมตะ ห้า วินะครับ แล้วก็อัญเชิญ summon นะครับ ก็คืออัญเชิญตุ๊กตาเรนเดียร์นะครับ อันนี้สามารถกันพายุได้นะครับอ่ะตัวนี้ความสามารถก็คือบินนะครับ อีกอันนึงก็ฟื้นพลังนะครับ เวลามันตายเนี่ยก็มีโอกาสฟื้นขึ้นมานะครับ buff เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ เห็นช่อง ที เค บอกว่าเป็น แปดสิบ แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อ่ะโอเค ไปทดสอบในส่วนของ stage หลักนะครับ แต่ว่ามันตีป้อมไม่แตกนะ ก็มาให้ดู skill เฉยๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเค ก็จัดไป อันนี้ผมจะปล่อยนัตสึนะครับ แล้วก็ตัว อ่ะบาวนะครับ เนี่ยมันก็จะ buff หน้าป้อมนะครับ อ้าวมันไม่โดนข้างล่างเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของจุดยืนนะครับ อ่ะถึงจุดยืนปุ๊บแล้วก็ buff อ่ะ เฮ้ยมัน buff ไม่ไม่โดนของนัตสึนะ อ่ะ skill สองนะครับแล้วก็ stun นะครับ แล้วก็เป็นกวางขึ้นมานะครับ อ่ะแปลว่ามัน buff ไม่โดนนะครับ นี่ เอามันหายไปไหนอ่ะโอเคมาละ นี่นะครับก็เป็น skill ปล่อยกวางติด stun นะ อ่ะ summon ก็ออกค่อนข้างป่วนนะ อ่ะก็ปล่อยไปนี่นะครับ นี่มันก็โดน stun ไปห้าวิ นี่ค่อนข้างน่ารักดีนะ กวางเรนเดียร์นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะกลัวแค่ ไอ้ตุ๊กตาหิมะนะ เพราะมันเป็นธาตุธาตุ ธาตุมืดนะครับ มันตัดธาตุแสงนะ อ่ะชนะทางธาตุนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มา พี วี พี กันเลยดีกว่านะ เฮ้ยคิดหนักเลยนะว่าผมจะใส่แทนตัวไหนเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูกันว่า ใส่แทนทีมไหนเนี่ย อ่านัตสึก็ยังใช้ดีอยู่ อ่ะตัวนี้กันพายุนะ เอามาตัดกันน่าจะพอได้อยู่มั้งอ่ะเดี๋ยวลองเอาใส่ดูก่อนนะครับ ก็อ่า ใส่แทนโคนี่นักเรียนนะครับอ่ะก็โอเค ไปลุยกัน พี พี มีขนนกน่าจะสิบรอบนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ไปไปลุยกัน อ่าตัวนี้มี มูลผีจีนนะ อ่ะก็ลองดูว่ามันจะกันเราตีมันจะตีเราแรงขนาดไหนนะก็ลองดูนะครับ อ่ะเอา ตัวบอสไปช่วยหน่อย อ่ะปล่อยไปนะครับ มันบัฟไม่โดนไอเนี่ยมันบัฟแต่ตัวเองนะนึกว่าจะบัฟโดนฝั่งเราด้วยนะครับ อ่ะก็ปล่อยไป อ่ะอะไรเนี่ยเริ่มแหลกละ ผมลืมปิดเอฟเฟกต์นะครับ มาปล่อยไป กวางเรนเดียร์อยู่ไหนทำไมไม่ปล่อย อ่ะโอเคเราก็กดโล่ไปนะครับ ไม่เห็นมันปล่อยกวางเรนเดียร์นะ อยู่ไหนเนี่ย หรือว่ามันบางเดี๋ยวผมลองซูมเข้าใกล้ๆก่อน อ่ะปล่อยอยู่นะแต่ว่ามันโดนตีแป๊บเดียวตายนะครับก็อยู่นี่โดน stun ไป โดน missile นะครับ อืมบินช้ามาก คือเหมือนเอามาป่วนซะมากกว่านะครับ นี่โอ้โหปล่อย โอ้โห บอกเลยว่าสตันรัวๆเหมือนกันนะครับ เนี่ย อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ข้างล่างตีนะ เหมือนเอามาเป็นตัวซับนะครับ อ่ะโอเคได้อยู่ เอ่อทีมนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะ คือมูลผีจีนมันไม่ได้ตีหรอกผมว่ามันเจอข้างล่างดับก่อน อ่ะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่ผมชนะ ทีมที่มีโคนี่เสร็จเอ้ย โคนี่นักพนันเหรอ ปกติถ้าผมเจอไอ้พวกเนี้ยผมจะไม่ตีนะ เฮ้ยชนะมาได้เอ้าเมื่อกี้เขาไม่ได้ใส่ตัวบินนี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิดทีม ก็ว่า อ่ะทีมนี้นะครับ โอ้โห อ่ะโอเค เกียร์ค่อนข้างโหดเลยไปเราลุยต่อเลยดีกว่า ถ้าปล่อยมาเยอะๆนี่ก็ถือว่าป่วนนะครับ เอามาแนวป่วนเลยนะ คล้ายๆคล้ายๆกับตัวสล็อตเลยแต่ว่ามันไม่ป่วนเท่าสล็อตนะครับ แต่ข้อดีของมันมันบินได้ไง เอออยู่ข้างบน เนี่ยปล่อยกวางมาแล้วโดนสตันไป <coughs> นี่ ยืนบินน่ารักน่ารักนะครับ อ่ะปล่อยไป <coughs> cooldown ค่อนข้างนานหน่อยนะ ตัวนี้ผมก็เลยลดอ่าลดระยะสร้าง Ranger ไปนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือประมาณ สิบห้า วิ อ่ะปล่อยไป เนี่ย อ่ะตัวกวางก็ ปล่อยเรื่อยๆนะครับ อ่ะตัวสกัดบินเขาไม่มีใช่ไหมเนี่ย น่าจะมีตัวหมากลึกตัวหนึ่งอยู่นะเนี่ยครับมันก็ปล่อยมาอยู่นะ อ่ะก็โดนสตันไป เหมือนเอาตัวมาดักหน้านะครับเหมือนสล็อตเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเลือดมาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมันก็ติดสตันไปเนี่ย มาป่วนไปนะครับเนี่ย ระยะผมว่า มี สามร้อยสี่ร้อย จุดนะ เนี่ยก็ปล่อยติดข้างหน้าเลยครับปล่อยรัวๆเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยปวดนะ โอเคที่ผมได้ไวนะครับเปิดแค่สิบห้าตัว ขอผ่านแล้วกันนะคนไทยก็ข้ามไปนะครับ เจสสิก้าเนโครเมเซอร์โอ้โหผ่านเลย อ่ะ ตัวมืดแสง ลองดูว่าเจอตัวหมากรุกแม็กเนี่ยจะไหวไหม อืม อ่ะก็ลองดู อ่ะปล่อยไป โอ้โหขอพัดไวขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะเราก็พัดกลับนะครับ อ่ะเราแช่ให้ด้วย อ่ะเขาแช่กลับแล้วก็กดโล่นะครับ อ่ะมิดซ้ายค้างไว้แปลว่าบอร์ดเริ่มปกตินะมันใช้ไอเทมปกติละ อ่ะตัวบินเราต้องแบกแล้วนะครับทีนี้ อ่ะวิ่งช้านิดนึง โยนกองไป นี่ครับมันก็ปล่อยกวางมาอ่ะปล่อย summon แล้วกันนะครับ นี่มาขัดขวางโดน stun ไป ปล่อยมาขวางนี่ก็ปวดแล้วนะ นี่ยังยกเลิกภาวะมาตาแล้วก็สตันอีกห้าวินะครับ เนี่ยติดหน้าป้อมนะครับเนี่ยมันยังบินอยู่เลย โอ้โหแบบนี้เล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าเสียดายกบม่วงไม่ค่อยมีนะครับ ใช้หมดละ อ่ะลองดูในส่วนของจะโอ้โห ไม่น่าจะไหวนะครับ <coughs> อ่ะลองดูนะ แต่ว่าสองตัวที่ผมแพ้ก็คือเจสสิก้า นิโคเมเซอร์นะ <coughs> มีสล็อตด้วย อ่ะเอาเอาโซน่ามาช่วยนะครับ เอาโซน่ามาช่วยน่าจะไหวไหม <coughs> อ่ะปล่อยไป โอ้โหสล็อตก็ปล่อยมา ลืมดูว่าสล็อตก็มี อ่ะก็มันก็ปล่อยอยู่นะครับ เนี่ยปล่อย summon มาขวางไว้อยู่ โอเคขอพัดก่อนนะ เราก็รีบทำลายกลุ่มก่อน โอ้โห อย่ากดโล่นะ โอ้โห กดโล่ด้วย อือหือ ทำลายกลุ่มไม่ได้นะครับ เราต้อง ยื้อไม่รู้ว่าจะไหวไหม ทีมค่อนข้างหนักนะ โอ้โห ผมลืมปิดเอฟเฟกต์นะครับ มันก็จะ โอ้โห กระตุกหนักๆเลย อ่ะ แพ้ยับนะครับรอบนี้ ก็คือตอนเราล้างเนี่ยสู้ไม่ไหวนะ โอ้โห อ่ะ รอบนี้แพ้ไปนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยก็ เจอเก็บไปนะ อ่ะ ทีมแพ้แต่ว่ายังอยู่นะครับ มันฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ อ่ะ ได้อีกรอบนึง เดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน รู้สึกว่ากระตุกมากเลย อ่า อยู่ไหนเนี่ย เอฟเฟกต์ อ่ะ โอเค ปิดไปก่อน มา ลุยรอบสุดท้าย ก็ยังสู้เจสสิก้า เนโครแมนเซอร์ไม่ได้นะครับ เนี่ย ตุ๊กตาหิมะอีก มา ขอแก้มืออีกรอบนึง แต่ว่ามันไม่ติดพายุนะ เหมือนมันมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะครับ ในส่วนของ อ่า ตัว summon นะครับ อ่ะ ปล่อยไป อ่ะ โอเค อ่ะ มาละตัวหนึ่ง อ่ะ skill ไปนะครับ อ่ะ โดนยิง โอ้โห ฟื้นขึ้นมาได้นะเมื่อกี้ ก็โอเคนะครับ เห็นมันเป็นเรืองแสงนะ มันฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่ว่าก็โดนตีตายนะครับ อ่ะ โอเค โอ้โห ติดหน้าป้อมละ เจอตัวสล็อตกับนิโคแมนเซอร์อยู่ด้วยกันเนี่ย โอ้โห อ่า หนักจัดๆนะครับ อ่ะ ตุ๊กตาหิมะแค่เวลร้อยสี่สิบเนี่ยก็ล้มเราได้ละ โอ้โหแร่เพิ่ม อ่ะก็ตามนี้นะครับ สู้ตัวสล็อตกับเจสสิก้าเนโครแมนเซอร์ไม่ได้นะ ถ้า สองตาไอ้สองสามตัวนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ อ่ะก็ยังแพ้ทางพวกนี้อยู่ เรียบร้อยเลย อือฮึ นี่ครับตุ๊กตาหิมะมันก็ตีเราร่วงนะครับ แพ้ทางธาตุนะ แถมของเราเวลร้อยสี่สิบด้วยนะครับ ของเขาก็เวลร้อยสี่สิบแต่ชนะทางธาตุนะ ก็ สรุปแพ้ยับนะครับ ก็คือหลบ จากไอตัวสล็อตแล้วก็เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์นะครับ อือฮึ เกียร์อย่างดีเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ตีค่อนข้างแรงนะ ขี้ทีนี้ดับเลยนะครับ <coughs> อ่ะมาดูตัวนี้ โอ้โห เกียร์ไม่ค่อยได้ต่างกันเลยนะครับ อ่ะตัวนี้แม็กด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้สรุป ใช้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่เห็นมันตีป้อมเท่าไหร่นะกว่ามันจะถึงนะครับ ก็คือผม อ่าเน้นออก skill นะ มันก็เลย จะยืนอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะตีไปเรื่อยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ป่วนได้อยู่เออส่วน สร้างแซลมอนเนี่ยมันจะอยู่ได้เก้าวินะครับ แต่ว่าค่อนข้างบางนะ เพราะว่าเวลเรายังร้อยสี่สิบนะครับ ต้องรอ level max ก่อน เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ